สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ vlog กาญจนบุรีค่ะ ที่ครั้งที่แล้วเนี่ยขิมบอกไว้ว่าขิมจะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับ 8 ร้านคาเฟ่น่านั่งห้ามพลาดของกาญนั่นเอง ซึ่งแต่ละที่เนี่ยขิมก็คัดสรรมาแล้วนะคะว่ามันดีจริงๆ มันน่านั่งจริงๆ แล้วมันก็ห้ามพลาดจริงๆค่ะทุกคน ใครที่เป็นสายคาเฟ่เนี่ยจะต้องถูกใจคลิปนี้แน่นอนค่ะ โดยขิมนะคะจะพาไปดูบรรยากาศของร้านทั้ง 8 นะคะ เผื่อใครที่วางแผนว่าอยากจะมาเนี่ยจะได้จัดสรรการแต่งตัวถูกนะ ว่าแต่งยังไงถึงจะเข้ากับบรรยากาศของร้านค่ะ มาที่ร้านแรกของเราเลยนะคะ นั่นก็คือร้านการมาชิคาเฟ่ค่ะทุกคน โดยคำว่าการนะคะมาจากกาญจนบุรีค่ะ ส่วนมาชิเนี่ยก็แปลว่าเมืองในภาษาญี่ปุ่นนะคะ เอามารวมกันก็เลยกลายเป็นการมาชิหรือเมืองกาญนั่นเอง การตกแต่งภายในร้านเนี่ยก็จะเป็นแบบญี่ปุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านทรงญี่ปุ่น การจัดวางหินจัดวางต้นไม้ก็เป็นแบบญี่ปุ่นนะคะ รวมไปถึงน้ำตกกับสะพาน จุดนี้เนี่ยเหมือนญี่ปุ่นมากๆค่ะทุกคน แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่บรรยากาศเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอาหารแล้วก็ขนมของที่นี่เนี่ยมีความเป็นญี่ปุ่นสูงมากเช่นกันค่ะ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้เลยนะคะ พระเอกของเราค่ะ มัทฉะชาเขียวที่เสิร์ฟมาพร้อมกับวุ้นถั่วแดงรูปปลานะคะ ทานคู่กันอร่อยมากค่ะทุกคน แล้วเรานะคะก็สามารถชงชาด้วยตัวเองแบบนี้ได้เลยนะคะทุกคน ขิมชอบตรงนี้มากเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเราเนี่ยได้เป็นคนญี่ปุ่นเลยค่ะ พีคมากนะคะ แล้วเจ้าตัวนี้นะคะก็คือไดฟุกุสตรอเบอรี่ค่ะ เป็นขนมที่ขึ้นชื่ออีกตัวหนึ่งเลยของประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาพร้อมกับชูครีมสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้ก็อร่อยมากเหมือนกันค่ะทุกคน 3 อย่างนี้เนี่ยไม่มีอันไหนไม่อร่อยเลยนะคะ ขิมอยากให้ทุกคนมาชิมมากๆค่ะ แล้วบรรยากาศภายในร้านที่ว่าพีคแล้วนะคะทุกคน ยังไม่พีคเท่ากับบรรยากาศภายนอกร้านค่ะ เพราะว่าเหมือนกับยกเมืองญี่ปุ่นเล็กๆเนี่ยมาไว้ที่เมืองกาญจนบุรีเลยนะคะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก ใครที่คิดถึงประเทศญี่ปุ่นหรืออยากไปประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะก็คือร้านดินคาเฟ่ค่ะทุกคน โดยร้านดินเนี่ยจะมีการตกแต่งที่ต่างจากร้านKan Machiนะคะ เพราะว่าร้านดินเนี่ยเขาจะเป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะ ใครที่ชอบสไตล์โมเดิร์นหรือสไตล์สมัยใหม่เนี่ย ร้านดินก็ถือว่าเป็นร้านที่ตอบโจทย์อีกร้านหนึ่งเลย เพราะว่าการตกแต่งของเขาเนี่ยจะเป็นแบบโล่งโปร่งสบายตานะคะ เหมาะสำหรับการมานั่งชิลมากๆเลยค่ะ แล้วร้านดินเนี่ยเขาก็อยู่ติดกับริมแม่น้ำแควด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งอาหารแล้วก็มาทานพร้อมกับดูวิวริมแม่น้ำไปได้ด้วยเลย แล้วในเรื่องของรสชาติอาหารนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าถูกปากขิมมากนะ เพราะปกติเนี่ยขิมไม่ทานท้องปลาแซลมอนกับใบโหระพาค่ะ แต่มื้อนี้เนี่ยมีทั้งสองอย่างเลย แล้วก็อร่อยมากนะคะทุกคน เพราะด้วยความมันของท้องปลาแซลมอน แล้วก็ความเค็มนิดๆของเส้นโหระพาเนี่ยทำให้มื้อนี้เนี่ยเป็นอีกมื้อนึงเลยที่ขิมอยากจะแนะนำค่ะ และด้วยความหวานอมเปรี้ยวของน้ำพีชแก้วนี้นะคะ ก็ยิ่งทำให้อาหารมื้อนี้เนี่ยครบรสชาติขึ้นไปอีกค่ะทุกคน เลยเป็นอีกมื้อนึงเลยที่ขิมรู้สึกว่าขิมประทับใจค่ะ ต่อไปนะคะก็คือร้านลำยวนคาเฟ่ค่ะ ร้านนี้เนี่ยจะออกเป็นแนวบ้านสวนนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าบรรยากาศบริเวณร้านเนี่ยขิมรู้สึกว่าจะร่มรื่นมากๆเลยนะคะ แล้วการตกแต่งของเขาเนี่ยก็น่ารักมากเลยค่ะ ออกแนวมินิมอลมินิมอลหน่อยๆ บรรยากาศภายในร้านเนี่ยก็น่ารักไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าร้านเนี่ยตกแต่งได้สบายตามากๆ แล้วก็โทนสีเนี่ยก็อบอุ่นมากเลยค่ะทุกคน ให้บรรยากาศเหมือนว่าเรากำลังจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนประมาณนี้เลยค่ะ และเมนูของที่นี่นะคะก็น่าทานทุกอย่างเลยค่ะ แต่สุดท้ายเนี่ยขิมก็เลือกมาเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ ชีสเค้กราสเบอร์รี่กับชาเขียวนมค่ะ ในส่วนของรสชาติเนี่ยขิมให้เต็มเลยค่ะ เพราะว่าชีสเค้กทานคู่กับราสเบอร์รี่แล้วอร่อยมากๆ ส่วนชาเขียวเนี่ยก็ไม่ขมไปแล้วก็ไม่หวานไปค่ะ ใครที่ชอบบรรยากาศน่ารักน่ารักอบอุ่นแบบนี้นะคะ ก็แวะกันมาได้ที่ร้านลำยวนคาเฟ่ค่ะ มาที่ร้านที่ 4 ของเรานะคะ นั่นก็คือร้าน The Village Farm to Cafe ค่ะทุกคน ร้านนี้เนี่ยใหญ่โตมากนะคะ สไตล์ของเขาเนี่ยก็ตามชื่อเลยค่ะ นั่นก็คือ Farm to Cafe นั่นเอง เหตุผลที่เป็น Farm to Cafe นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาปลูกวัตถุดิบเองนะคะทุกคน แล้วเขาก็มีโซนเอาไว้ให้เราเนี่ยนั่งปิกนิกด้วยนะ ใครที่อยากเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆ อยากเข้าถึงธรรมชาติเนี่ย โซนนี้ก็มีไว้เพื่อทุกคนเลยค่ะ ส่วนบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็ตกแต่งได้น่ารักมากนะ สบายตามากค่ะ อาจเป็นเพราะว่าร้านเขาเนี่ยมีหน้าต่างเป็นกระจกบานใหญ่นะคะ ก็เลยทำให้ร้านเนี่ยสว่างมาก แล้วก็น่านั่งมากค่ะ เมนูของเขานะคะก็มีหลากหลายมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารฝรั่ง รวมถึงขนมต่างๆนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนเย็นแล้ว แล้วฝนก็ตกด้วย ขิมก็เลยสั่งเป็นชาดอกไม้อุ่นๆ กับสเต็กหมูพริกไทยดำค่ะ อร่อยมากทุกคน ต่อไปร้านที่ 5 ของเรานะคะ นั่นก็คือร้าน Mulberry Mellow ค่ะ ร้าน Mulberry Mellow เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งเลยนะคะ ที่เป็นคาเฟ่สไตล์ Chilling Garden ค่ะ การตกแต่งภายในร้านเนี่ยก็น่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยจะอยู่ภายนอกร้านค่ะ ร้านเนี่ยจะมีสวนขนาดใหญ่นะคะ เอาไว้ให้เราเนี่ยมานั่งปิกนิกค่ะ อารมณ์เหมือนเราเนี่ยมานั่งปิกนิกชิลๆเลย แล้ว prop ที่ร้านจัดเอาไว้ให้เนี่ยก็เข้ากับบรรยากาศมากนะคะ น่ารักมากค่ะ เพื่อนๆสามารถมาชมวิวสวยๆที่นี่นะคะ พร้อมกับทานอาหารอร่อยๆได้ค่ะ นอกจากเราจะได้ภาพสวยๆกลับไปแล้วเนี่ย เราจะได้อิ่มท้องที่นี่อย่างแน่นอนค่ะทุกคน มาที่ร้านที่ 6 นะคะ นั่นก็คือร้านมีนาคาเฟ่ค่ะ ร้านนี้เนี่ยอยู่ไกลหน่อยแต่ไม่ไกลมากนะคะทุกคน มาถึงเนี่ยก็คุ้มค่ากับการเดินทางมากๆค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีนาสมชื่อค่ะ นาจริงๆ นาเขียวกระจีน่ารักมากค่ะทุกคน การตกแต่งร้านก็นุบนิบมากนะคะ อาหารก็อร่อยค่ะ อันนี้เนี่ยขิมก็สั่งเป็นชีสเค้กอีกแล้วนะคะ ขิมชอบทานมากค่ะ และน้ำอัญชันมะนาวก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะทุกคน ทานไปชมวิวไปก็เพลินมากนะคะ และด้วยความที่ร้านเขาเนี่ยตกแต่งเป็นแบบพื้นบ้านนะคะ ผสมกับสมัยใหม่ ก็เลยทำให้ร้านเนี่ยมีความยูนิคแล้วก็สวยมากค่ะ แถมเรายังเห็นวิววัดถ้ำเสือจากที่ร้านได้ด้วย ใครอยากจะแวะไปเนี่ยก็ใกล้นิดเดียวเลยค่ะทุกคน แล้วร้านที่ 7 ของเรานะคะ นั่นก็คือร้านราวิริวาคาเฟ่ค่ะ ร้านนี้เนี่ยก็จัดเป็นอันดับต้นๆใน list ของขิมเลยนะคะ เพราะว่าการตกแต่งร้านของเขาเนี่ยน่าสนใจมาก มันออกแนวลึกลับหน่อยๆ เหมือนร้านลับแลกลางป่าเลยค่ะทุกคน ขิมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากค่ะ แล้วการตกแต่งภายในร้านของเขานะคะ ก็น่ารักค่ะ วินเทจหน่อยๆ แล้วก็มีกลิ่นอายของความคริสต์มาสด้วยค่ะ นั่งไปก็เพลินไปนะคะ เพราะว่าชาที่นี่เนี่ยอร่อยมากค่ะ มีความหอมอ่อนๆ แล้วก็ให้ความรู้สึกผ่อนคลายมาก เค้กที่นี่ก็อร่อยไม่แพ้กันนะคะ เพราะว่าผลไม้ที่นี่สดมากค่ะทุกคน ทั้งบรรยากาศดีแล้วก็อาหารอร่อยแบบนี้นะคะ ขิมอยากให้ทุกคนมาลองมากค่ะ ร้านนี้เนี่ยขิมแนะนำจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็มาถึงร้านสุดท้ายของเราค่ะ Westory Design Postel ร้านนี้เนี่ยขิมเคยแนะนำไปในทริปกาญจนบุรีแล้วนะคะว่าเป็นทั้งที่พักแล้วก็คาเฟ่เลย ใครที่อยากเห็นบรรยากาศที่พักเนี่ยก็ตามไปดูกันได้นะคะ ในทริปกาญจนบุรีค่ะ การตกแต่งของเขานะคะเป็นแบบสไตล์โมเดิร์นค่ะ และที่ผนังของร้านเนี่ยก็จะมีแผนที่กาญจนบุรีด้วยค่ะทุกคน เก๋มากค่ะ การตกแต่งของเขาก็จะเป็นแบบทันสมัยน่านั่งน่ารักนะคะ แถมยังมีรางรถไฟกาญจนบุรีจำลองด้วย ขิมว่า create มากค่ะ และในส่วนของบรรยากาศนะคะ ก็น่านั่งมากๆเลยค่ะทุกคน ทั้งในตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนเลยค่ะ แถมร้านเนี่ยยังอยู่ใจกลางเมืองด้วยนะคะ เดินทางสะดวกมากค่ะ ขนมของร้านเนี่ยก็อร่อยเหมือนกันค่ะ อันนี้เนี่ยขิมสั่งมาเป็นวัฟเฟิลโอวัลตินนะคะ วัฟเฟิลของเขาเนี่ยมีความกรอบหอมแล้วก็นุ่มมากค่ะ ชาเขียวของเขาเนี่ยก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ไม่หวานไป ขิมอยากให้ทุกคนมาลองทานมาก หรือใครสนใจที่พักเนี่ยก็สามารถติดต่อได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือ 8 คาเฟ่กาญน่านั่งห้ามพลาดค่ะทุกคน ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ